Terve! Nyt lähdetään kotiin.
นี่ ตามาดอกนี่ไหม
Mitä tämä?
ดอกนี่ไหมพี่น้องดอกนี่แม่มึงนะเออดอกใหญ่คักแล้วมึงเนี่ยเห็นบ่คุณน่ะลูกนี่ย่างหลายดอกเลยค่ะเออโทษพุทโธพุทโธเห็นบ่นี่ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสี่ดอกสวัสดีค่ะมื้อนี้ Nookao พาพี่น้องมาเลาะมึงหาเห็ดค่ะพี่น้องเห็ดสมองวัวเนาะบ่ฮู้ว่าจะมีหรือบ่มีปลานี่ Nookao กับครั้งแรกค่ะที่ Nookao ได้มาลองมาหามึงเนาะเห็ดสมองวัวอยู่ประเทศฟินแลนด์ค่ะเดี๋ยวเรามาหาเลาะมึงน้ำกันค่ะพี่น้องไปแล้วค่ะอู้นี่พี่น้องพอแล้วค่ะเห็ดสมองวัวค่ะอ๋อเป็นแบบนี้แต่อึ๊บแดดส่องอืมพอแล้วพี่น้องพอแล้วพอเห็ดสมองวัวแล้วค่ะถ้าเป็นในภาษาวินเขาเจ้าเพิ่นเอิ้นใน Korvasieni พอแล้วค่ะพอแล้วค่ะพี่น้องอืมดอกให้ใหญ่เลยเห็นบ่ใส่ถุงมือสองสั้นค่ะพอแล้วค่ะดอกหนึ่งเดี๋ยวเรารอไปมึงโอ้ผุนดอกหนึ่งพี่น้องผุนดอกหนึ่งไปมึงดอกตุปูตุปีดอกน้อยๆแม่นบ่ดอกนั่นดอกน้อยครับสมองงัวค่ะพี่น้องป๊าดดอกนี่ไหมดอกนี่ไหมพี่น้องดอกนี่แม่มึงนะเออดอกใหญ่คักแล้วมึงเนี่ยเห็นบ่พุ่นน่ะอือหืออือโอ้โอ้โอ้มึงดอกนี่พี่น้องป๊าดโถอีพ่ออีแม่ดอกยางใหญ่แล้วค่ะอู้ดอกนี่แม่เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่นี่ปื๊ดโถดอกใหญ่ครับดอกยางใหญ่เลยดอกยางใหญ่เลยค่ะพุ่นน่ะเออสิมีอยู่เด้พี่น้องสิมีอยู่มีอยู่ค่ะ ผุนไปหาทางผุนต่อเฮาเนาะ ผุนดอกนึงพี่น้องผุนดอกนึง สะออนดอกเห็ดเด้ ปื๊ดโถ เห็ดสมองวัว เขาจะว่าเป็นเห็ดพิษเด้อพี่น้อง ต้องไอ้ หูจักเวที ต้องหูจักวิธีกินค่ะจังจะ จังจะทำเป็นอาหารได้เนาะ Nookao กะว่าจะเอาไปให้ย่าค่ะพี่น้อง ให้ไปให้ย่าเป็นพาเห็ดกินเนาะ ค่ะ โอ้ดอกใหญ่อยู่พี่น้องเดี๋ยวเราไปทางพุ่นค่ะ แดดส่องตา เห็นบ่พี่น้องเห็นน้ำบนเนี่ยนั่นดอกนึงแล้วก็อีกดอกนึงเดี๋ยว Nookao พาไปมึงค่ะพี่น้อง ปื๊ดโถ ดอกเห็ดไหม พอแล้วเด้อยายอ้อพิญญา พอแล้วค่ะพอแล้ว ดอกเห็ดเฮาอ่ะ เดี๋ยวจะพาไปเอาดอกนั่นค่ะ ใส่ละพอว่ากัน ที่ใส่ดอกเห็ด อ๋อเมื่อกี้ก็เห็นอยู่ ที่ใส่ละดอกเห็ดเฮาเดี๋ยว ย่างกายดอกเห็ด น่ะเห็นป่ะพี่น้องอยู่ใต้หากไม้ เดี๋ยว Nookao จะพามาเอา แดด แดดส่องตา บางดอกกระดอกใหญ่บางดอกกระดอกน้อยค่ะ ผุนดอกหนึ่งทั้งกระตาเฮาผุน Nookao ไอ้ไม้ไว้ พอดอกงามอยู่ค่ะ ดอกนึง ไปตัดขาอยู่บ้านเด้อตัดขาอยู่บ้านเฮา อื้อพอแล้วบัดนี้พอแล้ว อื้อ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้านค่ะ คุณดอกนึงพี่น้องดอกนึง ดอกนึงดอกนึงดอกนึง อู้ ดอกงามอยู่ค่ะโอ้ยตก ดอกงามอยู่พี่น้อง แดดส่องตาหายาก ป๊าดโทมึงหลุมนี่ไหม หลุมนี่ย่างหลายดอกเลยค่ะ เออโทษพุทโธพุทโธเห็นบ่ นี่ดอกหนึ่งสองดอกสามดอกสี่ดอก หาดอกค่ะพี่น้องหาดอกค่ะเก็บเอาเก็บเอา พอแล้วบัดนี้พอแล้วพอปลาแล้ว งัดเอาเลยค่ะ พี่ดอกหนึ่งโอ้นี่อีกดอกหนึ่ง เดี๋ยวกองไว้นี่ก่อน ดอกนี้เท่าไหม งามงามงาม แดดส่องตา อืม แดดส่องตาแดดส่องตา อู้ เพีย ดอกเห็ดเฮาอ่ะ Nookao พาไปเอาดอกนั้น พี่ดอกนึง เอาดอกอีดอกนึง อืม ได้หมู่หนึ่งเลย หายากจังหน่อย มึงยากมึงยากพี่น้อง คล้ายๆดินเลย มึงยากจังหน่อย ปื๊ดกองนี่แม่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดดอกค่ะพี่น้องเจ็ดดอกค่ะ กายเห็ดกายเห็ด พี่พอดพออีกแล้วพออีกแล้วพอสองดอกเลย พอสองดอกเลยป่ะนี่ พี่ดอกนึง พออีกแล้วพออีกแล้ว อื้อดอกนี้แหงงามพี่น้อง ดอกนี้แหงงามคักเห็นบ่ จำดินเลย อึ๊บ อืม ผุนดอกหนึ่งพี่น้องผุนดอกหนึ่งไปเอาไปเอา เห็นบ่ ดอกน้อยอยู่ เราจะเก็บเอาเลยค่ะ พี่ดอกนึง มาเก็บน้ำกันนะพี่น้องมาเก็บน้ำกันเด้อ อู้หลายครับ คุณดอกหนึ่ง อู้ ครั้งแรกพี่น้องครั้งแรก ครั้งแรกของ Nookao เด้อมาเก็บเห็ดนี่ เป็นหมู่เลยตอนนี้แม่ ขามเห็ดขามเห็ดขามเห็ด อืม เออโถ ถ้าพ่อก็จะพ่อเป็นหมู่เลยตอนนี้พี่น้องถ้าบ่พ่อก็คือว่าบ่พ่อเลย จะอยู่เป็นหลุมละหมู่ใหญ่หนึ่งเลยคุณพ่ออีกแล้วพี่น้องพ่ออีกแล้ว มาได้คนกุ๊ก มาได้คนกุ๊ก เอาไปย่าเพิ่นเฮ็ดกินค่ะพี่น้อง Nookao เฮ็ดบ่เป็นค่ะเพราะว่าเขาเจ้าว่า เห็ดชนิดนี้มีพิษเนาะ เราต้องทำแบบดีๆเลยค่ะพี่น้องจังจะกินได้ค่ะ ผุนดอกหนึ่ง หลายค่ะพี่น้องหลายหลายหลายพอแล้วบัดนี้พอแล้ว สะอ่อนเห็ด เห็ดสมองวัวว่าซั่น พูนดอกหนึ่งพี่น้องเห็นไป เห็นไปเห็นดอกไป นี่ดอกนี่เนี่ย ดอกนี้ดอกใหญ่อยู่นี่ ดอกใหญ่อยู่ อุ้ยดอกใหญ่อยู่ อึ๊บ อืม ดอกใหญ่ดอกใหญ่ ตากระเลียวมือเห็ดพร้อมเลยพี่น้อง บ่ฮู้ว่ากล้องไอ้ ลายบ่ลายเนาะ หุ่นหุ่น หนึ่งดอกสองดอก อุ้ยเกิดเป็นหมู่เลยตอนนี้ เกิดเป็นหมู่เลยอ้อเอ้ย เกิดเป็นหมู่เลย พิญญา พ่อเราเด้อบัดนี้ พ่อเฮ็ดแล้วพ่อป้าเฮ็ดแล้วบัดนี้พี่น้อง ปาด เมียนเบิดเลยค่ะ เมียนเบิดเลยไปเก็บน้ำกันค่ะพี่น้องไปเก็บ อึ๊บ เอาไว้สะอ่อน สะอ่อนเห็ด สะอ่อนเห็ดแห้ง อืม อืม ครั้งแรกครั้งแรก ครั้งแรกกับการเก็บเห็ดสมองวัวค่ะ ส่วนที่พ่อป้า ดอกนึง สะอ่อน แม่นเบิดได้ตรงนี้ เดี๋ยวไปตัดขาอยู่บ้าน ออกก่อน โอ้ หุ่นดอกหนึ่งสองดอกสามดอกพี่น้องมาหลายแท้ คือมาหลายแท้ บัดที่พ่อหลายแล้วบัดนี้ เก็บเอาเลยค่ะ อืม ดอกนึง ดอกน้อยๆ Nookao ก็จงไว้แล้วมื้อรุ่น Nookao จะพาพี่น้องมาหามืออีกค่ะ นี่พ่อเอาอยู่นี่ ถ่ายกล่องมองงามนะพี่น้อง ว้าว อู้ดอกนี้นะ ดอกนี้ก็งาม งาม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 ดอกนี้ก็งาม ดอกนึง โอ้ โอ้ โอ้ดอกนี่นะ อึ๊บ เอานี่ดอกนึงอู้ดอกดอกนี้ยังไง อือ ได้เท่านี้ก็เอาค่ะ เดี๋ยวให้มึงทั้งผุ่นค่ะ ผุ่นพอแล้วดอกนึงพี่น้อง มาแอบอยู่หลุม มาแอบอยู่หลุมก็เห็นคือเก่า แอบอยู่หลุมก็เห็นคือเก่า มือว่ามังกรฝนตกค่ะพี่น้องสงสัยดอกเพิ่นเริ่มดอกไง ดอกไงเติบเนาะ ดอกนี้ อุ้ย อุ้ยดอกนี้นะ สามีกับฝ่าวคือคือมาหาบแล้วค่ะพี่น้อง จะได้พาพี่น้องกลับบ้านแล้วแหละ คุณครูมันมาหาบแล้วค่ะ เสียดายแท้ท่านนี่หาทัวเลย มันหายากน้ำผุดอีกดอกนึง บัดสิกลับบ้านคือพอดีแท้ละบัดนี้ แม่นบ่แม่นดอกเห็ดบ่ แม่นบ่ค่ะแม่น โค้งกลับบ้านเฮาแล้วค่ะพี่น้อง คุณครูมันมาฮับ Nookao แล้ว ว่าสิกลับบ้านกับพ่อได้ดอกหนึงอือ อุ้ยไก่เห็ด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  ไก่เห็ด ไก่ดอกเห็ด ดอกน้อยหลาย แต่ว่ากับพ่อเก็บเอาอยู่ค่ะ อึ๊บ มีอีกปะ หืม หาเห็ดสมองงัวฟินมากเลยค่ะ ฟิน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  แดดก็ส่องตา พอแล้วพอแล้ว อืม คุณดอกนึง โอ้ ดอกนี้ โอ้ อืม ดอกเห็ดแน่พี่น้อง ค่ะพี่น้อง Nookao ก็จะพาพี่น้องกลับบ้านเราได้บัดนี้ คุณครูเพิ่นมาฮับ Nookao แล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวรอบหน้า Nookao ก็จะพาพี่น้องมาป่านี่แหละค่ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าเนาะ มึงเขาได้เห็ด เก็บข้าวเดียวค่ะ คุณครูเพิ่นรอเนาะ ค่ะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้ Nookao กะบ๊ายบายค่ะพี่น้องบ๊ายบาย
Terve! Nyt lähdetään kotiin.
นี่ ตามมา
Mitä tämä?
โย <laughs> บ๊ายบาย